สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ได้นำโฟมนะครับที่ไร้ประโยชน์นะครับ ที่เราไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ เราทิ้งตลอดเลยนะครับ ก็ ผมจะมี 3 ไอเดียนะครับ การนำโฟมนะครับ กลับมาใช้ประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับในบ้านของเรานะครับ มาให้รับชมนะครับ มาครับมารับชมกันเลยนะครับ ว่าผมนำโฟมนะครับที่ไร้ประโยชน์อันนี้นะครับ มาทำอะไรบ้างนะครับ
Audio Jungle.
เทคนิคที่1นะครับ ผมก็นำโฟมนะครับเนี่ยนะครับ มาขูดนะครับให้เป็นเกล็ดเม็ดเล็ก ๆนะครับ แบบนี้นะครับ นำมาผสมกับปูนซีเมนต์นะครับ แล้วเราจะนำมาทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็น กระถางพลาสติกนะครับ เป็นแบบนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำแบบนี้นะครับ ให้ทั่วเลยนี่นะครับ พอเราทำทั่วนะครับ ก็ ทำรูระบายน้ำนะครับ พอแห้งนะครับ เราก็ทำการ ทาสีนะครับ อันนี้ก็เป็น สีเคลือบเงานะครับ นี่เลยนะครับ ทาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้กระถางต้นไม้นะครับ ทำจากโฟมนะครับ ไว้ใช้งานนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาดูเทคนิคที่2กันต่อเลยนะครับ เทคนิคที่2นะครับ ก็ นำโฟมนะครับ ตัวนี้จะทำไม่ละเอียดมากนะครับ มาผสมกับดินปลูกต้นไม้นะครับ ก็มีอะไรนะครับ ก็ผสมไปนะครับ แกบนะครับ หรือว่า ใยมะพร้าวนะครับ ก็ผสมเข้าไปนะครับ เม็ดโฟมนะครับ ที่เราใส่เข้าไปนะครับ จะทำให้ ดินนะครับร่วนซุยนะครับ แล้วก็ มีอากาศไนโตรเจนนะครับมากนะครับในดินนะครับ จะทำให้ รากของต้นไม้ของเรานะครับ แทรกซึมดินได้ดีนะครับ ดินจะไม่แข็งนะครับ แล้วก็จะร่วนซุยอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเรานำโฟมนะครับ ไปผสมกับดินปลูกนะครับทำแบบนี้นะครับ สามารถนำไปผสมปลูกต้นไม้ได้นะครับ นี่นะครับ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นกระถางโฟมนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ ก็นำ ดินนะครับ ผสมโฟมนะครับ ตัวนี้นะครับมาใส่ เพื่อที่จะปลูกต้นไม้นะครับ ตัวนี้ผมจะปลูกต้นมะนาวนะครับ ก็ใส่ดินปลูกเข้าไปนะครับ อัดให้แน่นพอสมควรนะครับ แล้วก็จะนำ ต้นมะนาวนะครับ มาลงเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ใส่จนเต็มกระถางแบบนี้แล้วก็นำน้ำนะครับมารดนะครับ แค่นี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นการนำโฟมนะครับ มาผสมกับดินนะครับ เพื่อ ให้ดินร่วนซุยนะครับ ดินไม่แน่นนะครับ แล้วก็ไม่แข็งนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูเทคนิคที่3กันต่อเลยนะครับ เทคนิคที่3นะครับ ก็จะนำ โฟมนะครับ มาผสมกับน้ำมันเบนซินนะครับ น้ำมัน แก๊สโซฮอล์นะครับ หรือว่าทินเนอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ เราผสมเข้าไปนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เขาจะกลายเป็น เนื้อกาวนะครับผม นี่นะครับ ก็จะได้เป็นเนื้อกาวนะครับ แบบนี้นะครับ เนื้อกาวตัวนี้นะครับ เราสามารถนำไปอุด หลังคานะครับ อุดพลาสติกนะครับ หรือว่าทำเป็นกาวทาท่อ PVC ได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้นำตัวกาวนะครับ มาอุดถังพลาสติกที่แตกนะครับ ใช้ดีมากนะครับ ถ้าใครมีกระมังถังน้ำนะครับ ที่แตกนะครับ ก็เอาไปลองทำใช้กันได้เลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ผมจะนำมาอุด หลังคานะครับเมทัลชีทนะครับ ที่ฝนรั่วซึมนะครับ ก็นำมาอุดได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีแค่นี้นะครับ เป็นการนำโฟมนะครับ ที่ไร้ประโยชน์นะครับนำกลับมาใช้ประโยชน์นะครับทำได้นะครับถึง3เทคนิคเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ